เสาไอ้สี่สิบเอ็ดเสาสิ
อืมสี่สิบเอ็ดท่อนพุ่นติ
ครับแม่น
อ๋อหลายอยู่นะ
หลายอยู่
อ๋อไอ้ไอ้เป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆมาเฮ็ดหยังค่ะ
ขาโต๊ะเด้
อ๋อขาโต๊ะ
เฮ็ดขาโต๊ะเราเราเฮ็ดขาโต๊ะเบิด
อ๋อสิเฮ็ดเป็นขาโต๊ะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโต๊ะ
อีพ่อเอ้ยไม่พวกของกินของเราหลาย
เออเออเนาะหาบ่เฮ็ดก็บ่ได้
อือ
เบิดนี่เจ้าคิดเท่าใดซั่น
เจ็ดพันกว่าบาทค่ารถบ่ได้คิดนำเด้นี่ค่าขนส่งบ่ได้คิดหยังเด้นี่
ติ อ๋อคิดค่าสร้างเจ็ดพันพุ่นติ
ค่ารีดค่าแต่งเนี่ย
ติ
ครับ
โอ้ราคาสูงอยู่เนาะเกือบหมื่น
สูงเพราะว่าอย่างที่ เฮามันคิดจำกัดก็บ่ได้ไม้หนาน้อยหนาใหญ่
ติ
ก็เลยตีรวมใส่กันไปเลย
ปกติคิดเป็นฟุตเป็นเมตรจักบาทเวลาผ่า
คิดเป็นหน้าหมายถึงว่าเอาไปรีดเนี่ย
เป็นรีด
เขาแต่งพื้นบ้านให้เขาเนี่ย
อืม
แต่งพื้นบ้านทั้งบ้านนั่นสิเขาเฮ็ดขึ้นปุ๊บเขาเลียหน้าแปดมันเขาก็รับรีดรับรีดรับแต่งเขาสองละสิบบาท
เฮ็ดให้มันเรียบมันเถอะคำว่ารีดอ๋อศอกละสิบบาท
แม่นครับแม่นเขาไปใส่งานได้เลย แม่น
แล้วแล้วแล้วความกว้างเท่าไหร่ถ้าศอกละสิบบาทอะ
แปดนิ้วนี่นี่นี่
อ๋อแปดแปดนิ้วเนี่ยไอ้ศอกหนึ่งสิบบาท
ครับเพราะ ครับแม่นเพราะว่าเพราะว่าพอเขารีดสองหน้าเด้
อื ม สองสองด้านเลยอ๋ออ๋อ
รีดสองหน้าแม่น แล้วของอาจารย์เรามีหน้าน้อยหน้าใหญ่ที่เนี่ย
อ๋อมันบ่เท่ากัน
ถ้าคิด ถ้าคิดเป็นหน้าเป็นหน้าไป เราก็สิเบิดหลายโพด
ติ
เออก็เลยว่าเอ้าตีรวมๆเราไปซะถ้าหน้าใหญ่เฮาคิดหน้าเพิ่มไปอีกเพิ่มอีกมาล่ะ
อื
หน้าใหญ่มันหลาย
ม ถ้าหนาใหญ่ก็ต้องอีกราคาหนึ่งกันเถอะแต่อันเจ้าคิดให้เราราคาเดียว
แม่นครับแม่น ก็เลยคิดว่าตีรวมมันเราไปเลย
ขนาดตีรวมยังแพงเลยนะฮอดเจ็ดพันกว่าบาทเรามี
แม่นครับแม่น